ได้บ่
จ้า
บรรยากาศเนาะ
มันออกมาให้
ตัวเธอบ่นี่
แม่นครับ
มีหมองเดียวเลยมันบอกครับ
ค่ะ
มีเท่านี้บ่คะหมู มีอีกบ่มีจักเจ้าบ่คะ
อุ้ยจักเจ้าเดี๋ยวเอื้อยสิไลน์หาดอกแต่สมมุติว่ามันมีอีก
แอดแอดแอด อันโอเฟซเฟซมีด้วยเนาะ
เอื้อยมีเฟซเพิ่นอยู่เออเฟซอันน้องคนนั้นอยู่ที่เอื้อยทักเพิ่นไป ถ้าเผื่อโตผ่านมาโตจั่งมาเอาจั่งซี้นั่นนะส่วนมากเพิ่นก็เลี้ยงกันไว้ ถ้าแบบว่ากินซื่อๆนี่ล่ะพวกในบ้าน ถ้าว่าตอนแรกก็เริ่มจากเลี้ยงจั่งซั้นแล้วมันมันหลายก็เลยได้อันนี้ซื่อๆ
ตัวนี้ไหม
ไปเด้อเพนนี่
ตัวนี้ เขาได้ดอกมันมาก
ระวังมันกัดเด้อ อู้ย
ดีใจอยู่ อ่า
โอ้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 คนเลยโอ้โอ้
อยาก
เงินไปได้
อยากไปด้ามก็จ้ะ
ไปนำหน่อยไปหยังล่ะเมื่อ
อ้วนคือหยัง
ขอไปคนบ่ได้
บ่ได้ตอนเด้อเอื้อยเอาไว้
บ่ตอนบ่จ้ะ
บ่ค่ะ
เอาหัวแล้ว
เอาอันนี้มาลองนี่
เอาใหม่เข้ามาไม่เอาอยู่ใส่หมด
ไม่
ต้องเอาหยังมาตอกออก
แม่น
เอาของห้อง
มีแต่ยาวหมดเลย
แม่บอกอะไรลูก เอาบอกอะไรลูก
ต้องขามบ่แล้วเอา
เอาอะไร ขามได้บ่
เอาตีเอาไปไป
มา
เอาใหม่อีโย
โยกอันนี้โลดหน้าโยกขา
อันนี้ตัวแม่
แข็งอยู่เอาอันอันมาลองเอา อืมตัวป้อม
หนูต้องมาจับลูกหน้ามันจังบ่หนักมาจับลูกหน้ามันหนัก
เอาไปมันว่ายังเปิด
ยกกันยกกันจูงกัน
นะ
โอ้ย
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ด นะ
ๆร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบเอ็ดลบสิบแปด
เก้าสิบเท่าไหร่
เก้าสิบเจ็ด
เอาเทึกขึ้นเทิงบ่เทึกขึ้นเทิงเนาะ
โอเค
ลบหนึ่ง
เก้าสิบหก
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสาม
หนึ่งหนึ่งเท่าใดนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งลบสิบแปดเก้าสิบสาม
นะ เดี๋ยว หาได้ เอาชนก่อน เอา
นี่หมูถึก
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามลบสองสองเหลือร้อยหนึ่งที่
หมูตัวนี้เราซื้อมาพันแปดเด้อ
ตัวนี้ครับ
บ่ตั้งแต่มันยังบ่ใหญ่ส่ำนี้เออเออซื้อมาสอง
แต่มันยังน้อย ตัวหมูปูมันอยากมีกินเนี่ยเขาบ่ค่อยอันนี้กันครับ
แม่นค่ะมันเหม็นหำมัน
โอ้ได้กำไรอยู่ครับสองร้อย
แต่กำไรสองร้อย
ร้อยยี่สิบสาม
กับได้ค่าสมค่าน้ำเชื่อ
ไปซื้อมาพันแปดอีหลีตัว
เขาบ่ค่อยอยากซื้อครับเอาไป
บางเทื่อไปก็เจ้าอยากเอาไปแน่เอาไปซื้อนี่
มันเขาว่ามันเขาว่ามันผิวมันคุย
เป็นเท่าไหร่
ไปเอาถุง
เพราะ ต้นต้นหมากของผมบ่ค่อยอยากได้ครับหมู
แม่นอยู่ค่ะ
เนี่ยท่าน
ขี่ออกเลยน้ำหนักลดเลย
อา
ว่า เราเลี้ยงมาดีแท้
กรอบใส่กรอบใส่
พอแล้วเลี้ยงมาดีขนาดแล้วขึ้นรถแล้วจึงขี่ มันบ่สั่งแต่ก่อนสั่งคือบ่ขี่
อะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งคูณ
เบิดไปแล้วโลนึงเลย มามาขึ้นครับค่อยๆพูดค่อยๆเฮ็ดเงินนะ
ฮัลโหล
ดาบนักเด้
บอก
เพราะเพราะอย่างไรเพราะ
บ่เจ้าขึ้นไงนี่
นี่
เอาขึ้นแป๊ะๆเลย
ดากนักเด้แต่เวลาไปยุกอีเน็ตก็ได้แต่ดากนี่
มาเอาขนจับได้เป็น